สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาคุยข่าวกันบ้างนะครับ ก็กำลังเป็นกระแสเป็นที่สนใจกันอยู่นะครับ กับ POCO F4 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ พอดีไปเจอข่าวนี้มานะครับ เห็นว่ามันน่าสนใจดีทำไม POCO ไม่อัปเกรดชิปเซ็ตของ POCO F4 อย่างที่ทราบกันนะครับว่า POCO เนี่ยเพิ่งทำการเปิดตัว POCO F4 และ POCO X4 GT ไปนะครับ ก็ตามทิศทางการทำตลาดของ POCO นะครับ ที่จะทำมือถือเน้นสเปคในราคาที่จับต้องได้ โดยเฉพาะ POCO F4 เนี่ยนะครับ เป็นที่สนใจกันอย่างมาก เพราะจากความสำเร็จอย่างสูงนะครับ ในรุ่นที่แล้วคือ POCO F3 สำเร็จในระดับที่ว่าถ้าจัดอันดับมือถือ mid range ที่ดีที่สุดในปี 2021 แทบทุกโผจะต้องมี POCO F3 ติดมาด้วยนะครับทำยอดขายได้ระเบิดระเบ้อเลยครับมากกว่า 2 ล้านเครื่อง แล้ว F4 ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ก็ยังมีสเปคที่ชวนว้าวเหมือนเดิมนะครับ เช่นการอัปเกรดกล้องเป็น 64 ล้านพิกเซล fast charge 67 วัตต์ แล้วก็จอ AMOLED 120 Hz ที่เคลมว่าคุณภาพดีขึ้นให้ความสว่างที่มากขึ้นนะครับ แต่มันก็มีประเด็นให้คนได้เอะกันนะครับ ว่าทำไมมือถือที่คอนเซปต์เน้นสเปคสุด เน้นความแรงเข้าว่าเนี่ย แต่ยังใช้ชิปเซตตัวเดิมเหมือนรุ่นเก่าของปีที่แล้วนะครับ นั่นคือ Snapdragon 870 ก็เลยมีนักข่าวนะครับทำการติดต่อไปสอบถามคุณเควินชิลซึ่งเป็นประธานของ POCO Global นะครับคำแรกที่คุณชิวตอบกลับมานะครับ มันเป็นความผิดของ Qualcomm อ้าว คุณชิวได้ให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่าก็ Snapdragon 870 มันไม่ออกรุ่นใหม่อ่ะ ชิป Snapdragon 870 ที่เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้ POCO F3 ประสบความสำเร็จอย่างสูงเนี่ยนะครับ มันเริ่มวางจำหน่ายมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 แล้วที่มาที่ไปของมันเนี่ย ก็เป็นการเอาชิปรุ่น 865 ที่เพิ่งตกรุ่นย้อนไปเมื่อปีก่อนนะครับ เอามาปัดฝุ่นเพิ่ม clock speed อีกนิดหน่อย พร้อมกับลดราคาลงอีกหน่อยเช่นกัน แต่ในอีกทางหนึ่งชิป 865 เนี่ย ก็ถูกพัฒนาต่อไปเป็น 888 และ 888 plus แต่หลังจากที่ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ตัวล่าสุดออกมาเนี่ย Qualcomm ไม่ได้มีการเอาชิป 888 ที่เพิ่งตกรุ่นของปีก่อน เอามาปัดหน้าทาแก้ม ปรับราคาลงแล้วขายใหม่ เหมือนตอนที่ทำกับ 865 ไป 870 แล้ว คราวนี้ตัวเลือกก็จะเหลือแค่การใช้ชิป 888 คุณชิวบอกว่าเขาจะอัพเป็นชิปรุ่นใหม่เป็น 888 หรือ 888 plus ก็ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ราคาวางจำหน่ายเนี่ยมันหลุดจากช่วงราคาที่เขาคุมไว้นะครับ เลยตัดสินใจที่จะเลือกใช้ชิปรุ่นเก่า แล้วทำราคาให้อยู่ในเกณฑ์เดิมดีกว่า ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ POCO ก็สามารถที่จะเลือกไปใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 1 ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ แต่ความแรงเนี่ยก็จะหายไปแบบคนละเรื่องเลยนะครับ ซึ่งมันก็หลุดคอนเซปต์แล้ว ถึงแม้จะเอาจุดขายเรื่องการประหยัดพลังงานมาชูได้ก็เถอะ แต่ถึงชั่วโมงนี้แล้วเนี่ย Qualcomm ก็ไม่ได้กล้ามโตเต็งจ๋านอนมาเหมือนก่อนแล้วนะครับ เพราะ MediaTek เนี่ยพัฒนาแบบก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างมากเลย ซึ่งตัวของ X4 GT นั่นนะครับ ที่เปิดตัวออกมาพร้อมกันเนี่ย ก็ข้ามไปใช้ตัวโหดของ MediaTek นะครับ คือ Dimensity 8001 คุณชิวยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าในตลาดยุโรปเนี่ยชิป Snapdragon ได้รับการยอมรับและความเชื่อใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างสูงมาก ชิป MediaTek เนี่ยผู้บริโภคทางยุโรปเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก หรืออาจจะยังใหม่ เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลได้ว่าทำไม POCO X4 GT ถึงไม่มีการเปิดตัวที่อังกฤษสำหรับ POCO X4 GT นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่พลิกแพลงเล่นกับการทำราคา โดยการใช้ชิป Dimensity 8001 แล้วก็ลดสเปคจอมาเป็นแบบ LCD แต่แลกด้วย refresh rate 144 Hz แล้วก็ตัดการสั่นกล้องแบบ Optical ออกไป ตรงนี้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความแรงความสุด ต้องการเอาไปเล่นเกม ไม่คิดอะไรมาก ขอสุดไว้ก่อน โดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้ก้อนใหญ่มาก คุณชิวได้กล่าวตบท้ายนะครับว่า MediaTek เนี่ยก็ไม่เลวนะ โดยเฉพาะ Dimensity 8001 ที่เอามาใส่ใน X4 GT เนี่ยเป็นชิปที่ดีมาก แล้วก็กล่าวตบท้ายว่าเขารู้สึกดีใจที่ตอนนี้มันเริ่มเกิดการแข่งขันกันขึ้นในตลาดชิปเซ็ต ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผลดีก็จะตกไปสู่ผู้บริโภค เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ คลายข้อสงสัยว่าทำไม POCO F4 ยังใช้ชิปเซ็ตตัวเก่า Snapdragon 870 นะครับ